นะร้อยแปดสิบโทเค็นจัดไป กดเลยรอบแรกอย่าไปซีเรียสไม่ไม่เลยเดี๋ยวก็แซงได้แซงคืนได้โอเคครับผม โอเคครับผมได้มาแล้วอีซันนี้นะตัวแรกแล้วก็ได้เศษการันตีปู่ห้าสี่นะห้าดาวเลยพี่เฮ้ยไม่รู้อ่ะต้องเอาอ่ะต้องลุยให้หมดอ่ะ ปู่ผมสองดาวอยู่พลังหนึ่งหมื่นเก้าใช้ได้ไหมได้อยู่ครับผมพูดเพราะเนี่ย พูดเพราะหน่อยสิครับผมนี่พูดนี่พี่พูดไม่เพราะตรงไหนวะไม่พอใจเหรอฮะ สวัสดีครับต้องจัดแล้วหกดาวเฮ้ยไม่ถึงอ่ะคุณคุณฟอร์ดผมไม่น่าจะถึงอ่ะ ผมสุ่มเรื่อยๆอ่ะ ได้ได้ตัวเยอะบอกเลยรอบเนี้ยบอกเลย เราเราสุ่มไปเรื่อยๆก่อน พี่โอเจ็ดดาวหน่อยเดี๋ยวพี่ฟอร์ดเจ็ดดาวตามเฮ้ยตังมา รู้สึกว่าตังจะไม่พอนะ สุ่มเรื่อยๆไม่รีบ ได้อุคิตาเกะมา อ่า ได้การันตีปู่มา เดี๋ยวเราจะไปผสมก่อน ขั้นแรก โอเคเดี๋ยวเราไปผสมก่อน นะตอนนี้เราไปผสมก่อน ครับผม มีโดเนทให้ยี่สิบบาทอะใจเย็นขาดสี่เศษขึ้นสี่ดาวสุสวยมิอ๋อวันนี้วันหยุดเหรอไม่หยุดนะก็เดี๋ยวไปทำดีฮะสวัสดีคุณส้มส้มนะคุณส้มนะอ่านั่นแหละ ไปดูคุณส้มมาเราผสมก่อนเลยผสมก่อนขึ้นเป็นปู่สองดาวก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อแค่นี้ยังไม่พอ เดี๋ยวรับของก่อนอ่ารับ รับเศษอ่ารับเศษมา ตรงเนี้ยเราได้สิบเศษชัวร์กดต่อ โทชิโร่ลุงซันเคมบาจิเบคุยะปู่อามายุริแทนตัวอะไรครับย้ำว่างินแรงมากอืมงานก็ต้องแทน โทชิโร่ไม่ก็ลุงอ่ะ มีแค่สองตัว ของไม่พออัพปู่ครับเฮ้ยอิจิโกะออกว่ะผมกินข้าวเสร็จแล้วครับผมอ๋อ เอาให้สุดแล้วเหมือนพี่ดองบอดี้จัดไป เราสุ่มเรื่อยๆเราสุ่มเรื่อยๆอย่าไปซีเรียสสุ่มไปยาวๆนะไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เติมอีกมันไส้ เมื่อเช้าผมได้เบียร์เป็นตัวเลยพี่เอ้ยเอาเรื่องอะ เราสุ่มเรื่อยๆ Nobody โดนคนดูยุจะสุ่มห้าร้อยครั้งเอ้ยเกิน ตังพี่แกหนาเกินไปอ่ะพี่ตังไม่หนาเท่านั้นอ่ะไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยได้เศษว่ะได้เศษเบคุยะมาสามเศษไปสุ่มต่อ ไปเรื่อยๆครับผมไม่รีบ ผมยังไม่อัพมาอยู่เรื่อยเลยถามไว้ก่อนเผื่อปั้นโอเคจัดไป เราสุ่มเรื่อยๆยาวๆไป ไปให้สุดแล้วหยุดที่ขายบ้านขายรถเกินไปนะอันนั้น ได้เศษเพิ่มมา อ่ะเดี๋ยวเรารับรับของก่อน อ่านี่ ฮะนี่เรารับของมา นี่เราไปอัพปูกัน อัพปูก่อนอัพปูก่อน ฮะ เราเราเลื่อนลงไปอัพปูกัน อ่านี่อัพปูก่อน อัพดาวปูขึ้นมาครับผมอ่าเนี่ยขึ้นสามดาว นะตอนนี้ขึ้นสามดาวแล้วไปกันต่อ เดี๋ยวนะ เรากดต่อเลยครับผม พลังคนนำไปเท่าไหร่เราไม่ไม่รู้อ่ะพี่จะเอากี่ดาวครับผมไม่รู้ครับผมเอาเอาเท่าที่มันได้ถ้าได้เท่าไหนเอาเท่านั้น แต่แต่พี่คิดว่าพี่จะเอาสี่ดาวอ่ะ คืออยากได้สี่ดาวมากๆอ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเก็บตัวอื่นไปด้วยไงพี่ทำกรเจ็ดดาวยังยังเลยเดี๋ยวถ้าได้เสร็จมาปุ๊บทำเลยกรเจ็ดดาว ได้ซุยฟงมาว่ะ โอเคได้ซุยฟงมาเพิ่มโอเค สุ่มเรื่อยๆยาวๆไป ไปให้สุดแล้วหยุดที่กินมาม่าไอ้ยาปูกะไอ้ไว้เนี่ยผมสุ่มร้อยบวกแน่นอนโอเคครับผม โอเคเราสุ่มเรื่อยๆนะ จนกว่าโทเค็นจะหมดเอาไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆยาวๆ เราเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสวัสดีครับสวัสดีน้องเพชรเกมมิ่งครับผมสวัสดีนะครับผม สุ่มเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อะไรอะโกอันเชิญอันนี้ไม่สนใจเดี๋ยวรับรับของก่อน นะ รับของให้หมดนะ เราสุ่มต่อครับผมไม่รอครับลุยเรื่อยๆครับจนหมด สวัสดีครับโคตรเกลือเลยพี่ผมได้ เอส เอส อาร์ น้อยมากโอ้ พี่คิดว่าโกะล่มใส่โซอะไรดีครับไม่รู้ครับโซแทงมั้งโกะส้มนะพี่นอนกี่พี่นอนกี่โมงตื่นสาย นอนเมื่อคืนกับตีตีสองตีสามมั้งหกโมงเช้าครับพี่เซิร์ฟเรา on กันเต็มเลยใช่เหรอ แม่งไปทำอะไรตอนหกโมงเช้ากันวะแม่งตื่นกันแม่งดีดเหรอ ผมสิบครั้งครับอีกรอบเดียวก็ได้แล้วโอเค ได้เรนจิมาโอเค โอเคเราไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราค่อยไปรับอ่ากิจกรรมที่เราใช้หยกได้อีกนะฮะ เราไม่ต้องไปรีบมัน สุ่มเรื่อยๆครับไม่ไม่ต้องรีบครับผม ผมอ่า ผมสุ่มสิบครั้งอีกรอบเดียวก็น่าจะได้ปู่แล้วอ๋อเจน้อยใส่โซอะไรดีครับใส่โซ ระเบิดนะฮะ ผมก็ตื่นหกโมงอ๋อระแวงไหมโซดีไหมครับดีครับผมหกโมงดีดแล้วพี่เกินพวกนั้นมันดีดเกินไปพี่ไม่พี่ไม่ไหวพี่ไม่อยากดีดกับพวกมันนะ แล้วเนี่ยเพิ่งสังเกตว่ามันให้เสียแดงด้วยมันให้เสียแดงเยอะมากๆเลยนะค่อนข้างเยอะเลยใจเย็นนะสุราโอเคครับผม ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆยาวๆครับผม ใจเย็นอะไรเหรอผมตื่นเจ็ดครึ่งอ๋อโอเคครับผม เนี่ยเราได้แน่นอนเอาได้ซุยฟงอีกแล้วเนี่ยเราได้ซุยฟงอีกแล้ว สุ่มต่ออย่าไปกลัว ใส่ให้โกะล่มระแวงดีไหมครับดีครับผมเจนอสใส่โซอะ ฮะ เจนอสใส่โซก็โหดนะ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราน่าจะได้ปู่ขั้นสี่ดาวแล้วนะฮะ เราไปอัพต่อครับผม อัพเรื่อยๆครับ นะฮะ ตอนนี้อัพดาวต่อครับผม ตอนนี้ปู่สี่ดาวแล้วนะ นี่เราอัพไม่ได้นะต้องไปนั่งอัพเวล กดอัพเวลไปเลย นะห้าสิบครั้งได้ปู่แน่นอนก่อนสุ่มพี่มีหยกกี่หยกครับผมหมื่นกว่าหยกกับหนึ่งร้อยแปดสิบโทเค็นครับผมชอวอช่างสดใสใช่ใช่ตื่นตีสี่ออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงนั่งดีด อันนั้นมันไม่ใช่นะพี่ว่า อัพให้สุดครับ เรามีทรัพยากรเท่าไหร่เราจัดเท่านั้นไปก่อน โอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้โหเซ็งว่ะ ทรัพยากรเรามีแค่นี้เองอ่ะทุกคน แต่ไม่ต้องไปซีเรียสมันเราเอาแค่นี้ก่อน นะ หยกพี่ไปไหนหมดละยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดต่อต่อสุ่มเรื่อยๆครับยังไม่เสร็จ ไม่ได้เล่นอะไรนะไม่ได้แค่เล่นไปเรื่อยอ๋อสุ่มตู้ปู่มีหวังได้เทสไซร้อยดาวเฮ้ยไม่แน่หรอกพี่ก็ได้เทสไซมาแล้วตัวหนึ่งแต่ได้ซุนซุยซุยฟงเยอะมากสวัสดีน้องเมเจลด้วยนะครับผมเช้าวันนี้ช่างสดใสอ๋อหยกพี่ไม่ได้หายไปไหนนะผมมาช้าครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮ่า ตอนสุ่มมือสั่นเหรอพี่อืมใช่เหรอวะสุ่มมือให้มือสั่นงี้ๆเลยเหรอพี่ไม่สุ่มสุ่มพี่แล้วมือไม่สั่นนะ นะตื่นมาหมาหมาก็เห่าใช่เหรอวะ ปู่พี่ยังพลังน้อยกว่าผมขิงก่อนโดนแซงเย็ดเข้ เนี่ยได้เสกอิจิโกะด้วยวะไปเราไปรับหยกกัน เราได้กิจกรรมด้วยนะ มีป่าวะกิจกรรมคืนหยกอ่ะ เนี่ยกิจกรรมคืนหยก เราใช้หยกไปเท่าไหร่เราจะได้คืนเท่านั้นนะฮะ เราจะได้คืนประมาณเนี่ยเนี่ยเด็ดพี่ได้คืนมามา เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่วะห้าพันกว่า ได้ได้สุ่มอีกประมาณสองรอบอะ เมื่อวานเห็นยังเป็นหมื่นอ๋อใช่ใช่ใช่ ตอนนี้พี่ใช้ไปแล้วไงมันก็เลยแบบไม่ถึงหมื่นละ เนี่ยที่หนึ่งพี่ห่างแค่ห้าพันพี่ไม่ได้ซีเรียสเลยเนี่ยถ้าพี่จะขึ้นได้เนี่ย คือเท้าสั้นเขากำลังอัพตัวอยู่เว้ยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะเขาพยายามอัพตัวอะไรที่อย่างอยู่ เนี่ยตอนนี้เราอัพรับของไปก่อน อ่านี่อ่า สุ่มกันต่อครับผมอย่าไปรีรอมันนะฮะ ไปครับผม ไปจัดต่อครับไม่รอแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องไอเซนอีกรอบนะครับผมผมก็เลยไปเห่าแข่งกับหมาจนมันเงียบเอ้ย เย่ อะไรอะเยยาบอกเรียนชดเชยแต่เขาไม่สอนดีอยากสุ่มแล้วอ๋อโอเคครับผมตอนนี้มืออ่อนแรงหมดเลยเยเคอ่อนแรงเลยเหรอวะโอ้ ขนาดนั้นเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับ หยกที่เราใช้ไปเมื่อกี้ก่อนนะฮะ ได้เศษแดงเพิ่มด้วยนะครับผม ได้หยกเพิ่มด้วยนะ สุ่มต่อครับผมอย่าไปรอนะฮะ สุ่มไปอีก สองพัน ครับผม โคตรเพลียพี่ใช่เหรอวะชอวอแต่เช้าก็เงี้ยเย็ดเค เนี่ยได้ซุยฟงบ่อยมากเลยพี่ได้ซุยฟงอย่างเยอะอย่าบอกให้โอเคครับผมสุ่มไปแล้วทั้งหมดสามร้อยครั้งนะครับผม ตามนี้นะครับผมใครที่เห็นแล้วก็ตามนั้นเลยพี่สุ่มไปสามร้อยครั้ง พี่เจอายุฟินิตี้ใช่ครับผม ผมขาดโยกอีกไม่ถึงพันผมก็จะได้ปู่อืม ดีแล้วครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนปกกันหน่อยนะฮะเป็นปู่นะฮะ ปู่ยามะนะฮะแล้วเราก็รับของฮะ เฮ้ยเนี่ยเราสุ่มได้อีกรอบนึงเนี่ย ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วสุ่มไปเยอะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปใช้เศษแดงกัน นะฮะ ห้าร้อยเลยเหรอพี่สามร้อยสามร้อย ผมลิขิตไงไม่พี่ไม่ซุยฟงโอ้โหสุ่มหาเนี่ยครับดาววุฒโซทองขนนกอ๋อแต่ว่าผมถึง อ่าจะถึงเซิร์ฟสองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงตอนนั้นผมต้องเตรียมเครื่องฟอกไตไว้สักหน่อย <laughs> โอเคได้ผมไม่เอาปู่อ๋อโอเคมา ตอนนี้เราได้ปู่มาแล้วนะเรียบร้อยตอนนี้สี่ดาวเดี๋ยวเราอัพต่อครับผม เศษป้างเขาให้นะ เป็นห้าดาวฮะ มีคนบอกว่าพี่ครับพี่เอากี่ดาวครับผมตามนี้ห้าห้าดาวฮะ สุ่มต่อหมดแล้วอ่ะดิไม่เหลือแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะฮะ เอาไปอวดในดิสไม่ไม่ไม่
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.